สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อยนะฮะสวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆท่านด้วยนะครับสำหรับเช้านี้นะครับ ต้องบอกทุกคนก่อนว่าผลงานของนีสเนี่ยในฤดูกาลที่แล้วกับฤดูกาลนี้ครับผลงานต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับแล้วหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ผลงานของนีสในฤดูกาลนี้ย่ำแย่ การมาของแคสเปอร์ชไมเคิลมีส่วนนะครับมีส่วนยังไงมาฟังกันหน่อยนะครับ อันนี้นะครับเป็นสื่อจากฝั่งฝรั่งเศสครับบอกว่าแคสเปอร์ชไมเคิลเนี่ยเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้นีสเนี่ยมีผลงานย่ำแย่ในช่วงต้นฤดูกาลนี้เลยนะฮะ ต้องบอกว่านีสครับออกตัวในเวทีลีกเอิงฝรั่งเศสฤดูกาล 2022-2023 ก็คือฤดูกาลนี้นะครับด้วยผลงานที่ชนะไป 2 เกมเสมอ 2 เกมแพ้ 4 เกมในส่วนเวทีคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยทีมอย่างนีสครับเสมอทั้ง 2 นัดเลย แล้วข่าวในช่วงตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับก็มีรายงานบอกว่านีสกำลังจะปลดลูเซียงฟาฟให้พ้นตำแหน่งกุนซือไปเลยโดยมีการเจรจากับมาริซิโอ โปเชตติโนอดีตกุนซือเก่าของปารีสแซงต์แชร์แมงครับให้มารับงานในถิ่นอาริอันส์ริเวรานะครับ แต่ว่าล่าสุดครับสื่ออย่าง RMC ครับบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในทีมนีสเนี่ยมีหลายปัจจัยมากๆซึ่งหนึ่งในเหตุผลนั้นก็คือการมาของแคชเปอร์ชไมเคิลผู้รักษาประตูชาวเดนมาร์กที่ย้ายมาจากเลสเตอร์ซิตี้นะครับ รายงานข่าวครับบอกว่าการย้ายทีมของนายด่านวัย 35 ปีอย่างแคชเปอร์ชไมเคิลเนี่ยมันผิดปกติมันแปลกออกไปจากขั้นตอนนะครับเพราะว่าทีมงานของชไมเคิลครับได้ติดต่อไปหาจิมแรดคลิฟเจ้าของสโมสรโดยตรงเลยจะไม่บอร์ดบริหารบางคนเนี่ยไม่พอใจในเรื่องนี้เป็นอย่างมากนะฮะแถมไม่พอนะครับทีมงานของชไมเคิลเองเนี่ยยังล้ำเส้นด้วยการเรียกร้องไปยังแรดคลิฟให้กดดันลูเซียงฟาฟเนี่ยส่งประตูชาวเดนมาร์กอย่างชไมเคิลลงเล่นเกมลีกเอิงนัดแรกของฤดูกาลด้วย แต่ว่าลูเซียงฟาฟก็ปฏิเสธส่งมาตินบรูก้าลงทำหน้าที่แทนนะครับไม่เอาไม่เอาผมไม่ทำตามคุณ แต่ว่าสื่ออย่าง RMC เนี่ยยังบอกอีกนะว่าชไมเคิลยังแหกกฎหลายๆอย่างที่ฟาฟเนี่ยวางไว้ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาประชุมทีมระยะเวลาพักผ่อนนอกจากนั้นสภาพร่างกายตอนรายงานตัวครั้งแรกของชไมเคิลเขามีไขมันส่วนเกินมากกว่าที่สโมสรเนี่ยกำหนดไปเยอะมากเลยนะครับโอ้โหถือว่า อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับที่ทำให้ห้องแต่งตัวของนีสเนี่ยค่อนข้างจะไม่เหมือนเดิมก็ว่าได้สำหรับการมาของแคชเปอร์ชไมเคิลนะครับรวมไปถึงผลงานของนีสในตอนนี้ด้วยถือว่าผลงานกลับไม่เป็นชิ้นเป็นอันเหมือนฤดูกาลที่แล้วเลยนะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้คอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเช้าแบบนี้ครับสวีดัสสวัสดีครับ